สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่หนึ่งคันครับ ฟอร์ด เรนเจอร์ เครื่อง สองจุดสอง เกียร์ออโต้ หก สปีด ดีเซล คันนี้ สี่ ประตู เกียร์ออโต้ หก สปีด ยกสูงโรงงานครับ นี่ แม็กแต่งสวยๆแบบนี้ ยางโอตานิครับ ตัวนี้เป็นยาง เอ ที นะครับ เป็นรุ่นของตัวโอตานินะครับ ยางมีแบรนด์นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบหก ครับ ได้ สี่ ประตู สีขาว เครื่อง สองจุดสอง เป็นดีเซล และตัวนี้เขียนคำว่า หก ออโต้ ก็คือเป็นเกียร์ออโต้ หก สปีด นะครับ ติดอย่างชัดเจน นี่คือ ฟอร์ด ยกสูงโรงงานนะครับ กระจกโครเมียมแล้ว ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างแล้วนะครับ ประตูเปิดเป็นแบบโครเมียมแล้วนะครับ บันไดข้างสำหรับตัวสูงอยู่ครบเลยครับ นี่คือของเดิมจากโรงงาน รถสภาพสีสันเดิม น็อตฝากระโปรง น็อตยึดแผงประตูทั้งสี่บานฝาท้าย ไม่เคยขยับเลยนะครับ รถได้เดิม สีเดิมโรงงานสีขาว ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งทางซ้าย แล้วก็ตัวนี้นะครับ คิ้วล้อใหญ่มากๆนะครับ ตรงโป่งซุ้มล้อตรงนี้เนี่ย โอ้โห เหมือนออฟโรดครับ ก็จะดูมีความที่ว่ายกสูง แล้วก็มีการแต่งเหมือนคล้ายๆแบบออฟโรดนะครับ คันนี้สีขาวครับ เครื่อง สองจุดสอง ตัว เอ็กซ์ แอล ที เวลาถอยจะมีกล้องมองหลังให้ กันชนท้ายอยู่ครบ มีเซ็นเซอร์ให้นะครับ ตัว ไฮไรเดอร์ ครับ นะครับ สภาพสีสันสวยครับ แม็ก โอ้โห สวยๆเลยนะครับ จับคู่กับยางโอตานิ ตัวนี้ยางขอบ ยี่สิบ นะครับ นี่สีขาวนะครับ ครับ รอบคันเป็นประมาณนี้ครับ คันนี้ราคาค่าตัวครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟอร์ด ปี สิบหก ออโต้ หก สปีด ดีเซล นะครับ นี่เกียร์ออโต้แล้ว นี่ครับ นี่คือมุมมองภายนอกครับ เดี๋ยวมารับชมในเรื่องของ อ่า ชายช่วงล่างนะครับ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่ครับ นะครับ นี่นี่ครับ ด้านล่างนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ตอนนี้มีพ่นกันสนิมให้นะครับ พ่นแบบบางๆ พ่นไม่หนานะครับผม นี่นะครับ ก็จากการพ่นให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะดูสวยงามเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงามหมดเลยครับ ผมพ่นเป็นสีดำด้านนะครับ ไม่ใช่ดำเงานะครับ รถจะดูเหมือนเป็นธรรมชาตินะครับ นี่เพิ่งพ่นเสร็จเลยนะ พ่นกันสนิมให้เรียบร้อย โอ้โห สภาพสวยมากๆครับ นะครับ สภาพสวยมากนะครับ นะครับ กล้องอาจจะมืดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับ รถปี สิบหก ครับ นะครับนี่นะครับยางอะไหล่ก็จะอยู่ครบเลยนะครับนี่ดูเพลาขับนะครับรุ่งนี้นะครับนี่คันนี้ เห็นสีส้มนะครับตัวนี้เป็นตัวกันโคลงก็คือตัวกันสะบัดนั่นเองนะครับการลด ช่วยในเรื่องของเสถียรภาพในการทรงตัวของตัวรถจะดีมากกว่ารถรุ่นที่เป็นปกติที่ไม่มีตัวกันโคลงตรงนี้ตัวนี้ก็มีเข้ามาให้นะครับยางอะไหล่ก็อยู่ครบเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมารับชมด้านท้ายกันเดี๋ยวจะมาพาไปดูที่ภายในต่อนะครับด้านท้ายเปิดมา slope ลงเพราะว่ามีโช้คให้ นะครับ นี่แม็กไลเนอร์นะครับตะขอเกี่ยวครบ นะครับนี่ตรงนี้ตะขอนะครับมีให้ทั้งสี่จุดแล้วก็จุดตรงกลาง จะมีให้ด้วยนะครับ นี่โอเคครับ เรื่องความเดิมครับเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับทุกจุดจะมีเม็ดอาร์คครับทั้งตัวเสาฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับจะมีเม็ดอาร์คเหมือนตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เดิมๆครับนะครับ ไม่มีขึ้นสนิมครับ นะครับรถเพิ่งเข้ามาครับล้างภายนอกแล้วก็มาถ่ายให้รับชมเลยกลัวจะถ่ายไม่ทันนะครับก็เลยตัดสินใจยังไม่ล้างนะครับ เป็นบางจุดนะครับแต่โดยรวมครับรถดูสวยงามแม็กไลเนอร์นะครับ ไม่มีการบรรทุกหนักนะครับนะครับดูจากร่องรอยแม็กไลเนอร์ก็สภาพสวยนะครับบรรทุกปกตินะครับไม่มีการบรรทุกหนักแบบขับไปค้าขายนะครับเป็นรถใช้งานบ้านๆนะครับ อ่ะนะครับคันนี้เล่มเอกสารครบครับ นะครับ ก็เวลาลงก็จะ slope ลงหน่อยเพราะว่าช่วยในเรื่องของการผ่อนแรงตัวนี้ก็ไม่กี่บาทครับนะครับสำหรับท่านที่ นะครับมากับภรรยาเปิดลงหนักนะ อันนี้ก็มีตัวช่วย support แรงให้นะครับ สี่ห้า ปีเสียเงิน หนึ่งพัน บาท คุ้มแล้วครับนะครับแค่โช้คประมาณนี้โช้คไม่ได้ตัวใหญ่เลยแล้วเวลาเปิดนะครับรถนะครับเวลาเปิดปุ๊บก็จะมีไฟตรงนี้ติดให้ตอนกลางคืนเนี่ยสว่างมากๆนะครับ นะครับ เห็นภายนอกมุมภายนอกชายด้านล่างรอบคันกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวมารับชมภายในห้องโดยสารกันเดี๋ยวจะพาดูทั้งสี่บานเลยนะครับเดี๋ยวก็จะมาจบที่ห้องเครื่องนะครับ นะครับเห็นมุมมองภายนอกแล้วนะครับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับ ฟอร์ด ปี สิบหก คันนี้ภายในสภาพสวยครับดูดีเลยแผงประตูไม่มีแตกร้าวชำรุดใดๆคันนี้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้ได้คนขับเซ็นทรัลล็อกควบคุมทั้งบานเลยอยู่ที่ตรงนี้มีให้คู่หน้าผู้โดยสารก็สามารถปรับได้เหมือนกับคนขับเลยนะครับ นะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โล นะครับแล้วปิดใหม่เมื่อกี้ มีการโชว์ เลขไมล์เกิดขึ้น นี่ครับเลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันโลนะครับคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับนี่นะครับไมล์แสนสองก็สภาพสวยนะครับจะไม่มีช้ำคอนโซลไม่มีแตกร้าวใดๆหน้าจอเสริมทัชสกรีนมาประมาณสิบนิ้วเลยนะครับนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโซนปรับเกี่ยวกับอุณหภูมินะครับที่ชาร์จแบตมีให้สองจุดนะครับแล้วก็รวมจุดตรงกลางให้ด้วยนะครับกุญแจเป็นแบบรีโมทของ Ford แบบนี้เลย แล้วกุญแจท่านได้สองดอกนะครับ กุญแจครบนะครับสองดอก นะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับหกสปีดสามารถ change เกียร์เป็นโหมดสปอร์ตตรงนี้ให้ด้วยนะครับก็จะมีให้ชั้นวางขวดน้ำได้สองจุดนะครับนะ นะครับ นี่คือมุมมองครับด้านในนะครับเห็นแค่ฝั่งทางคนขับโอ้โหสภาพสวยแล้วมาดูที่ตัวเบาะครับเบาะเป็นเบาะผ้าแล้วเบาะผ้าไม่มีขาดนะครับซักทำความสะอาดเรียบร้อยเบาะผ้าไม่มีขาดนะครับสภาพตึงๆแบบนี้เลยแล้วเบาะดูแลดีมากนะครับนี่ก็คันนี้เอาไปฆ่าเชื้อตากแดดเรียบร้อยนะครับรถก็เลยดูสวยหน่อย นี่ นะครับจอดตากแดดถึงสามวันนะครับนะครับคือรถมาปกติเนี่ยผมจะจอดไว้ด้านนอกก่อนแล้วก็ไปตากแดดนะครับก็ไล่ทำแต่ละคันเรื่อยๆนะครับนะครับนี่นะครับเบาะไม่มีขาดชำรุดใดๆครับมีที่ใส่เอกสารชายด้านหลังของคู่หน้านะครับด้านหลังก็จะมีใส่เอกสารแล้วก็ที่ชาร์จแบตตรงนี้เนี่ยนะครับมีให้ด้วยสำหรับด้านหลังนะครับเพดานด้านบนสภาพสวยเลยจากลูกค้าคนก่อนดูแลดีครับอันนี้นับถือเลยว่าโอ้โหภูมิใจครับเวลาขายผมที่จะขายต่อเนี่ยผมกล้าพูดเต็มคำว่ารถเนี่ยท่านดูแลมาดี นะครับตัวนี้เป็นโซนเกี่ยวกับปรับไฟครับอันนี้เปิดไฟด้านหลังนะครับตรงกระบะนะครับ อันนี้กระจกปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับพวงมาลัยก็นะครับเป็นพวงมาลัยอ่าเดี๋ยวให้ไม่ดู พวงมาลัยไฟฟ้านะครับมันเป็นยังไงหลายท่านอาจจะงงมันจะเป็นพวงมาลัย power ธรรมดาเหมือนรถทั่วไปนะครับ สตาร์ทเครื่องครับ ตัวนี้ก็จะเป็น multifunction นะครับนี่ตรงนี้นะครับก็มีแผนที่นำทางอะไรเหมือนโทรศัพท์ทั่วไปครับเป็นเหมือนเปรียบเสมือนแท็บเล็ตนะครับเหมือน iPad นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปรับเกี่ยวกับในเรื่องของ อ่าเครื่องเสียงนะครับเวลาโทรเข้าโทรออกหรือพูดคุยอะไรก็อยู่ที่จุดตรงนี้จะเชื่อมต่อกัน พวงมาลัยจะ sync กับตรงหน้าจอนะครับส่วนฝั่งทางขวาครับพอกดเข้ามาหนึ่งจุดนะครับมันจะมีคำว่าเซตนะครับเซตตัวนี้นะครับจะเป็นเซตในเรื่องของอ่า การควบคุมความเร็วตัวรถเวลาขับต่างจังหวัดก็จะมีการล็อกความเร็วให้ด้วยตรงนี้มีมาให้นะครับอีกอย่างครับที่อยากโชว์เลยครับพวงมาลัยไฟฟ้าหลายท่านอาจจะงงนะครับใครที่อยากมาสนใจเล่น ฟอร์ดครับดูครับ เอานิ้วก้อย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยหมุนง่ายนะเฮ้ยใช้แรงไม่เยอะเลยอะ ดูดิ นี่ครับ นี่ครับหมุนง่ายมาก เพราะอะไรครับนี่คือพวงมาลัยไฟฟ้านะครับทางทำงานเป็นแบบไฟฟ้าแล้วมันผ่อนแรงแบบสุดๆท่านใช้แรงแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการหมุนแต่ถ้าเกิดในเรื่องของรถทั่วไปที่เป็น power ณ ปัจจุบันปีเหมือนกันเนี่ยนะครับใช้แรงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ สบายครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับมันจะผ่อนแรงเฉพาะมันจะเบาเฉพาะตอนที่เราไม่ได้ขับความเร็วสูงเราอยู่ความเร็วต่ำมันก็จะเบาๆอย่างนี้แต่ถ้าความเร็วสูงพวงมาลัยมันก็จะหนักมันก็จะหน่วงตามความเร็วของเราถ้าแปดสิบมันก็จะแข็งๆเลยนะครับปรับตามความเร็วได้นะครับเป็นประมาณนี้นะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน โลหน้าจอทัชสกรีนเล่นอะไรได้ไหมเนี่ย ก็ถือว่าลื่นครับ นะครับวิทยุมีให้นะครับอ่ะ ปรับ พัดลมโอ้ตรงนี้ปรับได้ด้วย อ๋อมีแจ้งเตือนแต่ไม่ได้ปรับนะครับแต่มีแจ้งเตือนดูว่าเฮ้ย ความแรงเท่านี้นะแล้วก็มีไฟตรงนี้อย่างชัดเจนก็ถือว่าบอกทั้งตรงจุดนี้แล้วก็ที่หน้าจอด้วยก็ถือว่าชัดเจนครับรายละเอียดนะครับ เกียร์ออโต้นะครับผมมีที่ใส่ของตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูมุมมองฝั่งทางคู่ฝั่งทาง ฝั่งทางซ้ายนะครับคู่ซ้ายแล้วก็เดี๋ยวจะมาเจาะที่ ภายในห้องเครื่องแล้วก็จะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องแล้วก็เดี๋ยวมารับชมคู่ฝั่งทางนี้กันนะครับ อ่ะ นี่นะครับ กุญแจท่านจะได้เป็นแบบรีโมทแบบนี้สองดอก นะครับอันนี้ของเดิมเลย โอเคครับเดี๋ยวมารับชมกันครับ ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ แล้วสายนี่เจาะจริงนะ นะครับมีสายเจาะจริงนะ นะครับเซ็นเซอร์ของจริงนะครับใช้งานได้ นี่นะครับแผงประตูด้านหลังสภาพสวยนะครับกระจกปรับไฟฟ้าตรงนี้มีรอยการใช้งานหน่อยนะครับ นะครับถือว่ารถสวยครับดูแลความสะอาดได้ดีทั้งภายในและภายนอกรถไม่ต้องแทบไปทำอะไรเลย นะครับ นี่ครับเบาะเป็นเบาะผ้าเบาะสภาพตึงรู้สึกว่าหลังไม่ค่อยได้ใช้ไมล์แค่แสนสองครับน่าใช้งานแค่ฝั่งคู่หน้าครับเป็นเป็นไปได้นะครับเหมือนจะเป็นวัยรุ่นขับแต่ว่าเชิงว่าขับแบบ standard แบบเดิมๆไม่มีแต่งพวกท่อไม่มีแต่งอะไรเป็นรถบ้านๆนะครับ นะครับ แล้วคู่อันนี้ตรงนี้เนี่ยเหมือนไม่ค่อยได้ขับ ขับคนเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ด้านข้างก็มีรอยการใช้งานมาก็ น่าจะใช้แค่คู่หน้าหลังแทบไม่ได้ใช้เลย ก็ถือว่าสภาพมันไม่ช้ำเลยแหละนะครับ อ่ะ นี่คือรถสภาพมุมมองเห็นทั้งสี่จุดแล้ว เห็นรอบนอก เห็นด้านล่างแล้ว นี่คือ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวมารับชมที่ห้องเครื่องอีกทีหนึ่ง จะเป็นตัว ชี้จุดอีกทีหนึ่งว่ารถเนี่ย เครื่องสวยหรือเปล่านะครับ แอร์แบ็กครับ เรื่องความปลอดภัยมีให้คู่หน้าเลย แอร์แบ็กเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เวลาโดนชน ถุงลมนิรภัยครับ พุ่งออกมาเลย กันด้านหน้าของฝั่งทางผู้โดยสาร กันของฝั่งทางคนขับ และไม่พอ ขออนุญาตเข้ามาด้านในครับ นี่ครับ ดูสาย belt ครับ ตรงนี้สามารถปรับได้ นะครับ ให้ดูสาย สายสวยมาก ที่ผมอยากตรงนี้ก็คือ เฮ้ย สาย belt มัน โอ้โห แล้วสายเดิมด้วยนะครับ เราสามารถดูได้นะครับ นะครับ ดูได้เฉพาะตนเลย ไม่ต้องพึ่ง อะไรใดๆนะครับ นั่นก็คือ ดูว่ารถแท้หรือเปล่า สาย belt แท้หรือเปล่า ดูตรงนี้มันจะมีบอกนะครับ ว่ารถปีไหน นะครับ นี่ มันจะมีบอกเป็นคศ นี่ครับ นี่รถปี สองพันสิบหก นะครับ มันจะมีคศตรงนี้บอกนะครับ สองศูนย์หนึ่งหก ในกรอบขาวนะครับ นี่คือสาย belt เดิมนะครับ นี่นะครับ ของเดิมหมดเลย นะครับ โอเคครับ สาย belt เดิม นะครับ แสดงว่าคนขับเนี่ยใช้งานส่วนมากใช้งานให้คนขับ แต่ผู้โดยสารรู้สึกไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เห็นกันเรียบร้อย เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงก่อนลืมเปิดเลยนะครับ มาเจาะที่ห้องเครื่องกันนะครับ จุดสุดท้ายนะครับ รถอยู่จังหวัดขอนแก่นครับ วันนี้มาถ่ายริมหนองน้ำ นะครับ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่ครับ แต่ก็สบายหน่อยนะครับ นี่ ฝากระโปรงเดิม ห้องเครื่องเดิม เครื่องเดิมบล็อกเดิม รุ่นนี้ ฟอร์ด เครื่อง สองจุดสอง ดีเซล เกียร์ออโต้ หก สปีด เครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้ม นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูทีละจุดนะครับ ผมจะสไลด์ไปเรื่อยๆ จะได้เห็นความเดิมนะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ย เครื่องเกียร์ดีแล้วก็มันแห้งสนิทนะครับ ไม่มีคราบซึมเยิ้มใดๆนะครับ นี่ครับนี่นะครับ พวกตามหัวฉีดนะครับนะครับ นะครับ ก็จะเห็นได้แบบชัดเจนเลยครับนะครับ นะครับ นี่ครับ ไม่มีซึมเยิ้มใดๆนะครับ นะครับดูโครงสร้างดีกว่าครับมาดูที่จุดอันนี้สำคัญเลยน็อตยึดฝากระโปรงไม่เคยขยับเพราะฉะนั้นครับน็อตยึดฝากระโปรงไม่ขยับเนี่ย เครื่องก็ไม่เคยถอดไปทำ นะครับฝากระโปรงไม่เคยถอดไปทำสี ฝากระโปรงไม่เคยถอดไปในเรื่องของแก้ไขการโดนชนเพราะฉะนั้นครับน็อตไม่ขยับลูกค้าจะดูง่ายมากเลยนะครับผมก็จะพยายามถ่ายให้ดูตรงจุดนี้ครับเพราะเป็นจุดที่สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นครับเม็ดอาร์ก็ท่านจะเห็นอยู่ครบแล้วก็ตัวตาอักษรฟอร์ดก็จะเห็นแบบชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ต้องขออภัยในความสกปรกตรงนี้ด้วยนะครับ ทำไม่ทันจริงๆนะครับพอดีติดธุระไปแล้ววันนี้วันอาทิตย์ไงผมก็จะลงวันอาทิตย์นี่แหละครับวันอาทิตย์ทีมงานหยุดนะครับพักผ่อนกัน ก็ถือว่ามีโอกาสครับผมนั่งขัดนะผมทำล้างยางเช็ดแม็กพ่นกันสนิมเองหมดเลยโอ้โหเหนื่อยสุดยอดเลยคันนี้ แต่ว่าบอกเลยว่าคุ้มครับสำหรับการในรีวิวครั้งนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจครับที่ได้ทำเองแล้วก็นี่ครับเห็นโครงสร้างนะครับ ถ่ายแล้วบรรยายสบายครับคนทำเองครับ นะครับซุ้มเดิมหมดครับติ๊กเกอร์มอก นะครับนี่ครับ ตาไก่ครับ นี่ครับติ๊กเกอร์ตัวรองตัวรองกันกระแทกตรงนี้กับคานเนี่ย นะครับก็ชัดเจนครับนะครับ นี่ครับ นี่ครับหมุดซุ้มซอก เส้นสายเดิมหมดน็อตไม่มีขยับน็อตยึดแก้มนะครับตรงนี้จะเป็นจุดน็อตยึดแก้มนะครับแก้มตรงนี้นะครับหน้าซ้ายนะครับก็ไม่มีขยับนะครับนี่เดิมเลยนะครับโช้คก็จะเป็นโช้คเดิมจากโรงงานเลยเป็นแบบนี้เลยเครื่องก็จะเป็นเครื่อง สองจุดสอง ดีเซลนะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทแล้วก็ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปจบกันแล้วนะครับ เห็นมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสภาพที่ผมถ่ายให้ดูณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับใน สิบเจ็ด นาทีนี้ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสียงเครื่องยนต์สำคัญมากๆมาฟังเสียงเครื่องกันเลย นะครับ กุญแจ ปึ๊บ ต่อไปปึ๊บเสียเข้าไป ระบบไฟขึ้นตัด ตัดติดแล้วมาฟัง เสียงเครื่องยนต์กัน โอเค เป็นประมาณนี้ครับสำหรับเสียงเครื่องยนต์ รีวิวเสร็จเรียบร้อย คันนี้ ฟอร์ด เรนเจอร์ สองจุดสอง จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ปี สองพันสิบหก ครับ คันนี้ราคาค่าตัว สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไฮไรเดอร์ ยกสูงโรงงาน สี่ ประตู เกียร์ออโต้ สนใจโทรสอบถามมาได้ ราคาคันนี้เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดอย่างชัดเจนนะครับ สนใจโทรสอบถามมาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมไลออนจากช่องรถมือสองขอนแก่นต้องขอตัวลานะที่กันด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปโอหน้าว่าจะเป็นคันไหนสำหรับคันนี้ฝากกันด้วยสภาพสวยงามมากๆนะครับรถ เปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วก็พร้อมใช้งานเลยนะครับในราคานี้เดี๋ยวจัดเปลี่ยนของเหลวให้นะครับดูคลิปวิดีโอนี้จบทักมาได้เลย เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรติดต่อไลน์ติดต่ออย่างชัดเจนนะครับเบอร์นี้เบอร์เดียว ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สำหรับเบอร์นี้โทรมาได้เลยนะครับ แอดไลน์ถ้าค้นหา ไอ ดี ไลน์ก็พิมพ์ตัว A ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรนี้นี่คือ ไอ ดี ไลน์ ส่วนถ้าจะกดค้นหาหมายเลขโทรศัพท์อีกปุ่มหนึ่ง ตัวนั้นก็ กดเบอร์ผมเข้ามาเลยนะครับเจอได้ทั้งสองจุดนะครับเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบขอกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยสนใจโทรสอบถามได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ